สวัสดีค่ะ พบกับข้าวมันไก่หน้ามอยเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะมาแนะนำวิธีทอดปีกไก่เขย่า มีขั้นตอนและวิธีการทอดแบบไหน เดี๋ยวไปดูคลิปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆจะลงไว้ให้ใต้วิดีโอนี้เพื่อนๆก็ไปกดดูได้เลยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูคลิปนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆกับทางร้านข้าวมันไก่หน้ามอด้วยนะคะ รวมถึงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบต่างๆพร้อมๆกันได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำปลายปีกไก่เขย่านะคะ ปลายปีกนี้เราซื้อมาในราคากิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆ พอเราได้มาแบบนี้แล้วนะ เราก็จะไปล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ เพื่อทำความสะอาดดับกลิ่นคาวไก่นะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหมักนะคะ หมักปลายปีกก็จะมีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ รสดีไก่หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะหมัก หมักทิ้งไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วเวลาเราจะทอดนะ เรามาดูขั้นตอนค่ะ มาถึงขั้นตอนการเตรียมแป้งนะคะสำหรับทำปลายปีกไก่ทอดเขย่านะคะ เราก็จะผสมแป้ง โดยแป้งที่เราจะใช้ก็คือ ยี่ห้อนี้นะคะ แป้งทอดกรอบตา ยู เอฟ ค่ะ เราใช้แป้งนะคะ หนึ่งถ้วยครับนะคะ กับน้ำเย็นจัด น้ำเย็นจัดนี้เป็นน้ำปูนใสนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ผสมลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตีแป้งค่ะ เราจะตีแป้งให้เหลวเหมือนนมข้นนะคะ อย่าเหลวหรือว่าข้นจนเกินไปนะคะ พอเราได้แป้งแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาปลายปีกที่เตรียมไว้นะคะ ลงมา คลุกกับแป้งเลยนะคะ เราปลายปีกที่หมักไว้แล้วนะคะ ลงมาผสมกับแป้งเลยค่ะ ให้ได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าไก่กับแป้งจนได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก่อนที่เราจะนำไก่ไปทอดนะคะ เราก็จะเตรียมแป้งแห้งนี่นะคะ แป้งแห้งนี้ก็จะใช้แป้งยี่ห้อเดียวกันนะคะ ก็คือ แป้งทอดกรอบตา ยู เอฟ นะคะ เราก็จะเอาไก่ที่หมักไว้กับแป้งเนี่ยค่ะ ลงมาคลุกกับแป้งแห้งก่อนที่เราจะนำไปทอดนะคะ เราก็จะเอาลงไปเลยค่ะ พอเราเอาไก่ลงมาผสมกับแป้งแห้งนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะ คลุก คลุกให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ นำขึ้นนะคะ ใช้กระชอนนะคะ ร่อนๆตบตบแป้งออกหน่อยนะคะ ถ้าเรามีตะกร้าเราใช้ตะกร้าก็ได้นะคะ เคาะเคาะแป้งออกนิดนึงนะคะ ก่อนจะนำไปทอด เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะนำปลายปีกไก่ลงทอดนะคะ เราก็ต้องวอร์มกระทะน้ำมันไว้ก่อนนะคะ ให้น้ำมันเราร้อนกันนะ ตอนนี้กระทะน้ำมันก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาปลายปีกที่เราเตรียมไว้ลงทอดเลยค่ะ หลังจากที่เราเทปลายปีกไก่ลงไปแล้วเราอย่าเพิ่งคนนะคะ เราปล่อยทิ้งไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะ ใช้ไฟกลางนะคะ พอไก่เราเริ่มเหลืองนะคะ เราถึงจะมาคนนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ เวลาทอดไม่ต้องคนบ่อยๆก็ได้นะคะ ตอนนี้ปลายปีกของเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำปลายปีกขึ้นเราก็เร่งไฟแรงนิดนึงนะคะ เพื่อให้ ไล่น้ำมันนะคะ ปลายปีกไก่เราจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ เรามาเอาไก่ขึ้นกันเลยค่ะ พอเราเอาไก่ทอดขึ้นหมดแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะทอดรอบต่อไปนะ เราก็จะต้องใช้กระชอนนี้นะคะ ช้อนกากน้ำมันนะคะ กากแป้งออกให้หมดนะคะ เวลาที่เราจะทอดไก่รอบต่อไปเราก็ต้องทำเหมือนเดิมนะคะ เทแป้งลงไปอีกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไก่ที่หมักไว้แล้วเนี่ยนะคะ ลงมาคลุกกับแป้งแห้งเหมือนเดิมค่ะ เขย่าแป้งออกหน่อยนึงนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปทอดเราก็จะเคาะเคาะเขย่าแป้งออกหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไก่ลงมาทอดเลยนะคะ เราทอดรอบที่สองเราไม่ต้องเร่งไฟแล้วนะคะ เพราะว่า น้ำมันมันร้อนอยู่แล้วเนาะ เราเอาไก่ลงตอนแรกเราอย่าเพิ่งคนนะคะ ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะ พอไก่เริ่มเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ เราถึงจะมาคนนะคะ คนเบาๆนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ ใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเราทอดเราไม่ต้องคนบ่อยๆก็ได้นะคะ เพื่อนๆ พอไก่เราเหลืองได้ที่นะคะ เราก็จะเร่งไฟแรงนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ไล่น้ำมันไก่จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ พอเราเร่งไฟได้สักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มเหลืองได้ที่แล้วเรามาเอาไก่ขึ้นกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำไก่มาทอดรอบต่อไปแล้วก็ต้องช้อนกากแป้งนี้ออกให้หมดนะคะ นอกจากเราจะใช้ส่วนของปลายปีกทอดแล้วนะคะ เรายังสามารถนำสันในไก่ มาชุบแป้งทอดได้เหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ เอ่อ สันในไก่นี่เราจะขายในราคาเส้นละสิบบาทนะคะ ก็คือเพื่อนๆก็ถ้ายังไม่ทอดนะคะ เพื่อนๆก็หมัก ในกรณีที่เพื่อนๆทำขายนะคะ เพื่อนๆหมักค้างคืนไว้เลยนะคะ หมักไว้แบบนี้นะ เวลาเราจะไปขายนะคะ เราก็ค่อยไปผสมแป้งแบบนี้นะคะ พอเราผสมแป้งได้แบบนี้แล้วเราก็ถึงจะเอาไก่นี้ลงไป ไปคลุกอย่างนี้นะคะ พอเราขยำได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไก่มาลงในแป้งแห้งนะคะ ทำแบบเดียวกับปลายปีกเลยนะคะ เราก็จะคลุกคลุกกับแป้งแห้งนี้นะคะ ก่อนที่เราจะนำไปทอดนะคะ เราก็สลัดแป้งออกสักหน่อยนะคะ ถ้าใครมีตะกร้าก็เอาใช้ตะกร้าได้นะคะ ใช้ตะกร้านะคะ นี่ทำให้ดูเฉยๆนะคะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆค่ะ ถ้ามีตะกร้าใช้ตะกร้าได้เลยค่ะ แล้วก็เคาะๆแป้งออกนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปทอด กระทะเราร้อนอยู่แล้วนะคะ เราเทไก่ลงไปเลยค่ะ ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคนนะ พอไก่เราเริ่มเหลืองนะคะ เราถึงจะคนนะ ให้ไก่มันแยกออกจากกันนะคะ จากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เราทอดไก่มาได้สักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไก่ขึ้น เราก็จะต้องเร่งแก๊สนะคะ เพื่อไล่น้ำมันนะคะ ไก่จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ เอาไก่ขึ้นเลยค่ะ นี่คือหน้าตาไก่ทอดของเรานะคะ หลังจากที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้คือส่วนของสันในไก่นะคะ เราทอดขายในราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ ซื้อมากิโลกรัมละหกสิบสามบาทนะคะ เพื่อนๆราคาก็ไม่ค่อยแน่นอนนะคะ มีขึ้นมีลงนะ แต่วันนี้ซื้อมาในราคาหกสิบสามบาท พอเรามาทอดออกมาหน้าตาแบบนี้ เราขายอยู่ที่ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ ส่วนปลายปีกปลายปีกนี้เราขายอยู่ชิ้นละบาทนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะ แถมๆให้ลูกค้าบ้างก็ได้นะคะ ถ้าชิ้นมันเล็กไปเนาะ เราก็จะมาคลุกกับผงวิงแซบนะคะ อ่า ผงแบบนี้จะมีขายอยู่ในแมคโครนะคะ มีหลากหลายรสชาติให้เราเลือกนะ เราเพื่อนๆสามารถไปเลือกดูได้เลยนะคะ อยู่ในแมคโครมีขายนะ มีทั้งรส วิงแซบหรือว่าเพื่อนๆอยากได้รสอ่ะ พิซซ่า หรือว่าจะเป็นรสต้มยำ รสบาร์บีคิวก็มีนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูนะ ในแมคโครมีขายค่ะ ก็จะมี ผงรสต่างๆนะคะ ให้ลูกค้าเลือกก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยนะคะ เราก็จะ มีให้ลูกค้าเลือกหลายๆรสชาตินะคะ และเวลาที่มีลูกค้าสั่งนะคะ เราก็จะตักเอาผงวิงแซบเนี่ยนะคะ ใส่ในถุงเลยค่ะ เราจะใส่ในถุงหรือว่าใส่ในกล่องก็ได้นะคะเพื่อนๆ เราตักผง เราตักผงไก่วิงแซบใส่ถุงนะคะ จากนั้นเราก็หยิบไก่ใส่ไปเลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้กล่องก็ได้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะเขย่าแบบนี้นะคะ ไก่เขย่าของเราในวันนี้หลังจากที่ทำเสร็จแล้วหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถไปลองทำกินหรือว่าทำขายสร้างเป็นอาชีพได้เลยนะคะ